สวัสดีครับ
แต่ทำไมเธอดูคิ้วจัง จมูกที่ไม่น่าขำแต่เธอก็หัวเราะเสียงดัง เวลาเธอโมโหหิวจะเมนูอะไรก็สั่ง แต่สุดท้ายเธอก็ไม่เคยกินหมดสักที ทุกมุมแผลที่เธอไม่ตั้งใจ รู้ไหมว่าโดนใจฉันมากเหลือเกิน เธอน่ารักจนฉันนั้นเพ้อรักเธอไปแล้ว เธอน่ารักจนทำให้ฉันสติหลุดลอยหายไป เธอน่ารักได้ทุกๆช่วงเวลาจนใจหยุดคิดไม่ได้ รู้ไหมในตอนนี้ ฉันเผลอตกหลุมรักเธอไปแล้ว ตอนเมาเธอเอาอีกแล้วชอบไปยุ่งกับไม่ร้านจาน ทั้งที่เธอร้องเพลงเพี้ยนแต่ทำไมฉันถึงชอบฟัง ตอนที่เธอนอนซบฉันหลับจนเพลอน้ำลายยืดใส่ ฉันชอบยกมือถือถ่ายรูปเก็บไว้ทุกที ทุกมุมเพลอที่เธอ
มา เรามาเล่นเลเวอร์กันดีกว่าครับผมทุกคน
รู้ไหมว่าโดนใจฉันมากเหลือเกิน เธอน่ารักจนฉัน
ถ้าอยากเล่นด้วยเล่นได้กันได้ครับ สวัสดีคนดูนะครับทักทายกันได้นะครับผม เดี๋ยวมาเล่น Leverkusen กันดีกว่า มาเลยมาเลย กดแรงนะครับ พอเข้ามาผมฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ทักทายกันได้นะครับ อยากคุยเยอะๆอยากคุยเยอะๆใครอยากให้ดูทีมดูได้ครับ มือใหม่หัดไลค์ครับผม เราเจอในส่วนของบราซิล เจอบราซิลครับ
เกมเริ่ม
เอาแย่งเลย
ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ ลูกนี้ได้ยิง
เสาหนึ่งเรียบร้อย
ได้ทำประตูได้
ลูกนี้
นี่แหละครับที่เรียกว่าผู้นำสามารถทำในทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายได้เปรียบ
ถือว่านิ่ม
ดูเหมือนเขาจะมาถูกที่ถูกเวลาอีกครั้งแล้วนะครับ เป็นอีกลูกที่เขาช่วยสโมสรได้อีกแล้ว
เกม
ประตูแรกของเกมนำ 1-0 โอ้โหเป็นลูกบล็อกที่ยอดเยี่ยม
สวย บอกเลยดีครับเจอสันทา
ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี
เป็นคาปิเอส่งมาคิวแมน กินชาก้าส่งไปที่หน้าซอนฮึงมินแทงบนลงแรงครับลูกนี้
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป
ชาเมื่อคืนครับ
ทำท่าจะเปิดบอล
อุ้ยจานโอ้โหเจ็บนะเนี่ย
โอกาสจากฟรีคิก
ในลูกนี้ผมยิงโชว์เลยเนาะกิมาโด โอ้เบาเกินมาทุกคน
โอ้โหโดนเสา
โอ้โห เกือบ กองหลังของเขาจะเป็นเบรเมอร์นะครับ
ไมเคิล
เกมกระตุก
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว โอกาสมาถึงแล้ว ออกมาป้องกันได้เยี่ยม
เหมือนจะชาจะเบียดสู้ได้ ไปอยู่เลยว่ะเรา
โรเบโต คาร์ลอส เปเล่
เป็นการเล่นที่ดีมาก และผู้ตัดสินจะทำอะไร
อุ้ย ใครฟาว เราได้เราเป็นคนเบียดเขาเนาะ
เปเล่
มีโอกาสเปิดบอล พาบอลบุกขึ้นหน้า
โหโดนมาละโอ้ยังโดน
ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
โอ้โหเดี๋ยวบี้วิ่งไปแล้วแทงไม่ทัน
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
สอนทางมินกันแล้วกัน
ตอนเฮืองมิน
ดึงกลับ ชามันเกิน มันเดี๋ยวบี้จะหาช่อง
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เกมมันกระตุกอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
ราฟินยา กาบาคาว
ตอนเฮืองมิน ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้บอลเข้าตัวผู้รักษาประตู
เดี๋ยวบี้ยิงไก่โอ้โหไกลเกิน ขยับไปนิดนึงน่าจะเข้าละสวัสดีคนดูนะครับสวัสดีคนดูครับ ผมมีสูตร ชาบังเกิน
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
โอ้โหเด้งไปไกลเกิน
ลูกทุ่ม เขามั่นใจในการครองบอลมากแต่เที่ยวนี้คงจะมีใจเสียบ้างล่ะ
เดียบี้
เป็นการเล่นที่ดีมาก
พวกเกมเป็นไรวะ
เขากำลังมองหากองเชียร์
โอ้
ครองบอลได้ดีแต่ก็โดนแย่งไปทำให้เขาต้องพยายามแย่งกลับคืนมา
เซ็งว่ะ ทำไมเกมมันชอบกระตุกวะ
ราฟินยา
ได้โอกาส เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
อุ้ยเกือบโดนเกมโดสวย ซอนทางมิน เรียบร้อยชาหลุดครับ
เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุกไม่ได้เสียการครองบอล
โอ้แทงอย่างนี้ แล้วเกมมันเป็นห่าเลยวะแหลกแหลกหนาวะ
เปเล่
โอ้โดนเลยเฮียเกมแม่งกระตุกไอ้สัตว์
ครับไม่น่าแปลกใจที่เขาฉลองเพราะเป็นการยิงประตูตีเสมอ
โอ้ กุดหงิดว่ะ
โอ้โหลูกนี้เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
ตีเสมอได้ 1-1 กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ ได้โอกาสเก็บไว้หมดแล้ว เป็นอีกหนึ่งสกอร์
โดนว่ะโดนยับโดนซ้ำ
โอ้โหเล่นได้ดีมากเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โห จังหวะซ้ำแบบนี้ไม่เหลือแล้วครับ อยู่ถูกที่ถูกเวลาแบบนี้ด้วย
ตีไข่แตกไล่มา 2-1
จาน โอ้แล้วแม่งแหลกอะไรกันหนาวะ
ลูกฟรีคิก
โอ้
พวกเขาลักไก่เล่นลูกฟรีคิกเร็ว ลูกนี้ได้ยิง
โอ้
เป็นการลองที่ดีแต่ก็ข้ามคาน จบครึ่งแรกนำ เริ่มช่วงครึ่งหลัง
สวัสดีคนดูครับ ไม่มากระตุกผมมุนหงิดไว้เฮีย
มีการสนับสนุนอยู่ที่ตรงกลาง
กระบะข้าว
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้ โอ้โหยิงลูกนี้อ้าวเสายัดเข้าไปได้เลย
ปั่น โอ้หมุนไปทาง
กาเบรียล เจซุส
โรดิโก้
บอลส่งกลับไปที่เป็นลูกยิงที่คมกริบ
แม่งเล่นอย่างนิ่งเลย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
แม่งกระตุกพอดี
บางครั้งก็มีวันที่แย่สำหรับผู้รักษาประตูเหมือนกัน ตีไข่แตกไล่มาเป็น3-1 ตอกส้นอย่างเหนือชั้น
โรดิโก้ โจนาธานทา เดียบี้
ได้โอกาส เสียบอลในกรอบเขตโทษ
เธอไม่รู้จักฉัน แต่ฉันรู้จัก
ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี
อุ้ย
ฉันก็คิดถึงเธอ
เสียบอลอีกแล้วครับ
สวยชะ
คืนบอลให้กับเพื่อน เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น ไม่มีใครครองบอล
คริมัลโด
ซอนเฮืองมิน นี่คือโอกาสหากพวกเขาได้ครองบอลก่อน
อุ้ย โอ้
ลูกนี้งานง่ายสำหรับผู้รักษาประตู
ไม่ผิวอ่ะ ไม่ค่อยชอบเวียดเลยทุกคน เวียดแม่ง แปลกๆว่ะสำหรับผมนะ
กาเบรียลเจซุส
เราเกมแม่งกระโตกผมเล่นไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเล่นแม่งเล่นไม่เหอะไอ้สัสเล่นไม่ได้หรอกแหลกชิบหาย
โอกาสมาถึงแล้วหยุดได้ดีหยุดดีมากโอ้โหโดนเสา โอ้ทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆ
มาร์กอส โรเบโต คาร์ลอส
เกมมันเป็นอะไรวะทุกคนมันแก้ไงวะมันกระตุกไม่หยุดเลยอะ ผมว่าผมคอมผมแรงแล้วนะ มันเล่นเกมนี้ไม่ได้วะ
ซอนเฮืองมิน
เนี่ยผมก็ตุกอีกแล้วน่ะ เนี่ยก็ตุกอีกแล้วผมเป็นไรอ่ะ
เสียการครอบครองบอล
คือเกมอื่นผมไม่เป็นนะเกมแม่งเป็นเกมเนี้ยเกมเดียวอ่ะ
กาเบรียลเจซุส เขาพลาดแล้วเลยขึ้นเกมรุก เขาได้ฟรีคิก
คือเล่นเกมอื่นผมไม่เป็นไรเลยอะแต่เกมนี้คือแบบโอ้ผมงงว่ะ
มันอยู่ในตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกในตำแหน่งที่อันตราย
เล่นแล้วแม่ง ไม่เล่นเต็มประสิทธิภาพอะ
เปิดบอลเป็นฟรีคิกที่ใกล้เคียงมากๆครับโอ้โห
ดูผู้รักษาประตูเองก็สะดุ้งไปเหมือนกันครับนึกว่าจะโดนซะแล้ว
เหลือการแข่งขันอีก4 นาทีเท่านั้นครับ
เนี่ย ท้อนะเว้ยเอาจริง
เปเล่โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับแต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
ลูกนี้ได้เปิด บอลกระโดดออกมาผู้รักษาประตูตามขวา
ขอลูกนึงไป
โอ้เขาผ่านไปแล้ว ลูกนี้ได้ยิง เก็บรอดแล้ว
กดปั่นนะเมื่อกี้กดปั่นขวานะเมื่อกี้กดปั่นขวาจริงๆนะ
เตะมุมโดยซอนฮึงมิน
เมื่อกี้ผมกดปั่นขวาจริงๆนะเว้ย เสาไกลเลยปะ มองหน่อยชาก้า เรียบร้อยครับผมเกมค้างด้วย เกมกระตุกอ่ะผมเบื่อมันเป็นอะไรอ่ะทุกคน <laughs> เป็นอะไรอ่ะ
ดูเธอกำลังตกหลุมรัก ใครสักคนหนึ่ง
สวัสดีคอนโดนะครับ
เพราะว่าสายตามันฟ้องอยู่ บังเอิญว่าคนอีกคนเขาก็ดูชอบเธออยู่
เกี่ยวมันเป็นเพราะ Windows Capture นี่เปล่าวะมันนี่ผมขอลองเปลี่ยนเป็น
เรื่องราวดูเหมือนเป็นใจ
เกม Capture ก่อนนะ
แต่เธอยังคงดึงเชิงและไม่ยอมบอกทำให้อีกคนเฝ้ารอเฝ้าลุ้นตลอดถ้าเธอยังช้าเกินไปอาจเสียเขาไป สุดท้ายอย่าหาว่าฉันไม่เตือน No เธออย่าปล่อยเขาหลุดมืออย่าปล่อยให้ความลังเลได้ทิ้งโอกาสผ่านไป เธออย่าปล่อยเขาหลุดมืออย่าปล่อยให้เขา
มีใครเล่นไหมครับ ผมแม่งจะชอบไปแหลกในเกมตรงนี้แม่งไม่เป็นไรเลย
ยิ่งฉันฝืนไม่คุยกับเธอ ยิ่งฉันฝืนไม่มองหน้าเธอ ใจของฉันก็ยิ่งอยากเจอ ยิ่งคิดถึงเธอทุกที กลัวพูดกันแล้วฉันจะหวั่นกลัวยิ้มมาแล้วฉันจะพัง กลัวหัวใจจะไม่จริงจัง จะเติมความหวังกับเธอคนนี้ เธอนั้นละน่ารักขึ้นทุกที พยายามค้นหาว่าเพราะอะไร ใจของฉันยังไม่ไปไหน ยิ่งฉันฝืนจะไม่ใส่ใจ ยิ่งรักไปทุกที ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ไม่ว่าเธอจะไปกับใคร รู้ไหมฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็ได้แต่มองเธอในแง่ดี ก็เธอนั้นละน่ารักขึ้นทุกที อย่างนี้ อยากมองเธอในแง่รักให้จิตใจได้หยุดพัก แต่ยิ่งมองเท่าไรมันก็ยิ่ง
อื ม
หลงในความไม่เข้าใจสงสัยเพราะเหตุใดประหลาดนัก ยิ่งระวังเท่าไรฉันยิ่งตกหลุมรักเธอ
ใช้ก้อยของของ
ก็อยากจะพูดให้ฟังสักที เธอนั้นกลับน่ารักขึ้นทุกที